สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับบรรยากาศยามมื้อแลง ขี้ฝ้าพี่น้อง นี่ค่ะ คือฝนสิตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่มันหาบ่ตก เบิ่งดูล่ะ อากาศร้อนอบอ้าวอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เตยบ่ได้เฮ็ดคลิป บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อเช้านี่ก็ได้ เพราะว่าเตยบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพิ่งจะฟื้น เพิ่งจะลุกขึ้นได้พี่น้อง กินยา หัวก็จะได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ โรคภัยไข้เจ็บ บ่รู้ว่ามันสิมาเยี่ยมมายามเฮายามใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อมทอนซิลอักเสบขึ้นอีก ของเตยอะ ถ้ามันขึ้น ถ้าขึ้นแฮงๆ นี่เตยจะปวดหัวบ่เซาเลยเด้พี่น้องจ๋า ปวด ดูซั่นน่ะ ปวดบ่เซา พี่น้องย่างเลาะเบิ่ง อันนี้ล่ะ ย่างเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งสวนเบิ่งนา ธรรมดาคนนอนนาเนาะพี่น้องเนาะ ดอกคูณก็ยังมีให้เห็นอยู่เด้อจ้า ยังมีดอกคูณหลงเหลือให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่เห็นมีฝักแหมพี่น้อง เบิ่งใบเบิ่งยอดถืกแมง ถืกแมงอีหยังกินบุพี่น้อง กินจนเกลี้ยงอีกแล้ว ว่าแต่ยอดอ่อนขึ้นมา กินเบิดจ้ะ บักม่วงกะแตกยอดแตกกิ่ง ยอดแดงจึ่งขึ่งขึ้นอีกแล้วพี่น้อง นี่ต้นจานกะแตกยอดแล้ว <coughs> แต่ว่าต้นกล้วยบ่ออกหน่อเลย <coughs> อันนี้แปลงนาที่ยายนุ้ยเฮ็ดเด้อพี่น้องจ้า ค่ะ ก็เขียวอุ้มทุ่มอยู่เด้อล่ะเนาะจ้ะ แต่ว่าทางนี้ของเพิ่น เพิ่นก็เขียวคือกัน อู้ แต่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยหลายๆ พี่น้องจ้า แนวเพิ่นมีอันงบประมาณเนาะพี่น้อง เพิ่นใส่ปุ๋ยหลาย ของยายนุ้ยนี่ จะบ่มีสารเคมีเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่ชีวภาพค่ะ ใส่ชีวภาพฉีดพ่นเอาพี่น้อง เพราะว่าดินแห้งดิน เอ้า ก็ไม่แห้งคักแท้เบิ่ง ฝนบ่ตก ว่าฝนบ่ตกคราวเดียวนึง ดินแห้ง จังได๋ก็ดินแตกเขิบแล้วพี่น้องเอ้ย แห้งเลย บรรยากาศเป็นตาฝนตก แต่ก็บ่ตกจ้ะ ฮ้อนเอาอยู่เบิดมื้อเบิดค่ำ เตยนอนอยู่ในห้องพู้นน่ะพี่น้อง ยายหนุ่ยมาบ่เห็นเตย <coughs> เตยกินยาแล้วเตยก็นอนหลับอยู่ในห้องเนาะพี่น้อง ลาวว่าบ่เห็นคน ลาวว่าแม่นเขามาฆ่าปาดคอลาวติพะนะพี่น้องจ้า ได้ยินแต่เสียงเอิ้น ก็เลยว่าบ่สบายเด้อยายซั้นดอก ข้อยก็เลยบ่ออกไปถ่ายฮอดคลิปฮอดหยัง ลาวก็นอนเฝ้า เอ้า พี่น้องจ๋า ตกใจเบิด นึกว่าตัวอีหยัง พี่น้องเห็นบ่ ไส้เดือน พุ้นน่ะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งอะ นั่นค่ะ เอ้า ขึ้นมาแต่ไสล่ะพี่น้อง เตยเห็นหลายอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าเฮาบ่เห็นแต่อันที่มันตายแล้วแหมพี่น้อง นำมัน ทั้งหน้าห้องน้ำทั้งหยังนะจ้ะ นี่ อันนี้ค่ะ อยู่นำหมู่นี้ก็มีอีก มาแต่ไสเนาะพี่น้อง ดินคือแห้งแท้ เธอขึ้นมาเฮ็ดหยัง เธอคือบ่อยู่ในน้ำในท่าพุ้น เดี๋ยวก็มาถืกอันลมถืกแดดตายอีกเนาะพี่น้อง เตยย้านๆ เด้จ้ะ กับกิ้งกือ แต่ก็ว่าพยายามปรับตัวเข้าหากันกับมันพี่น้อง เพราะว่ามันหลายแหมจ้ะอยู่เนี่ย ไส้เดือนก็หลาย กิ้งกือก็หลายจ้ะ กิ้งกือตัวแดงๆ น้อยๆ นะจ้ะ แต่บ่แม่นตัวน้อยเด้อ ตัวใหญ่ก็มีบัดเนี่ย แต่ก่อนมีแต่ตัวน้อยๆ นี่ตัวใหญ่ก็มีนะคะ อันนี้บ่ทันได้มาตัดตรงนี้ออกอยู่ค่ะ มันนั่นไปแล้ว ว่าได้แต่งมันอยู่ ออกเครือออกปีให้แล้วเด้อพี่น้องจ้า แต่บ่ยอมออกหน่อจ้า แต่บ่ยอมออกลูก จ้า ได้ค่ะ <laughs> เสียงน้องเพิ่นว่า ถ่ายมาให้ดูเยอะๆ เลยพะนะ โอ้ สิได้กินหมากบ่ล่ะพี่น้อง สิบ่ส่ำนี้ติ มันสิใหญ่ให้บ่หือ อันนี้ต้นหนึ่ง ต้องบ่ยอมออกหน่อแหมพี่น้อง เอา ต้นนี้น่ะออกหน่อจ้ะ ต้นนี้พี่มอด เนี่ยพี่มอดเอาอันหัวปีนไปต้มแล้วนะคะ พี่มอดหัวปีไปต้มแล้ว กล้วยน้ำว้า กล้วยอ่องบ้านเฮาเนาะพี่น้อง คันภาษาไทยก็กล้วยน้ำว้า พะยูง 4 ปีพี่น้อง ปลูกตั้งแต่พร้อมมาอยู่ที่แปลงนี้ พะยูงนี่ 4 ปีแล้ว ส่วนต้นที่พี่มอดตัดแต่งกิ่งดีๆ ในนะคะ ในบริเวณลานพวกเนี้ย อันนี้ปีกว่าจ้ะ ตอนนี้ปีกว่า บรรยากาศยามมื้อแลง ปลาก็จักว่ายังบ่ยังดอกพี่น้อง แนวบ่ได้ให้หัวอาหารเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เลี้ยงหัวอาหารมัน บ่แม่นมันนั่น ออกสระเบิดแล้วบุ ธรรมชาติของมันนะพี่น้อง อยู่นี่ 4 ปีจนว่าบ่เข้าไปในฮอดหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง เตย บ่เข้าไปได้มี มื้อวานนี้ได้แล่นเข้าไปกับอันพี่มอดเนาะ พอดีอันบ้านข้างๆ กันเพิ่นจะทำรั้วบ้าน เพิ่นก็เฮ็ดรางวัดรางหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพากันเข้าไปในเขตบ้านหลังข้างใน ไปเบิ่ง เพิ่นโทรมาตามนี่ล่ะ ก็เลยได้ไปพี่น้อง เพราะว่าเที่ยวก่อนเพิ่นเฮ็ด แต่บ่ได้อยู่เนาะ เที่ยวนี้แต่อยู่อยู่กับพี่มอดอยู่ ก็เลยได้พากันเข้าไปเบิ่งค่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่เพิ่นเฮ็ด เข้าไปเบิ่งว่าที่มัน เพิ่นก็ย้านลุกล้ำที่ลุกล้ำหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอิ้นเฮาไปเบิ่งนำกันล่ะ เพิ่นเฮ็ดฮั้วก็ได้เนาะค่ะ เอาบรรยากาศรอบๆ ทุ่งนาเป็นประจำคือเก่าแล้วค่ะ มาฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้บ่ได้ลงคลิป หมอก็จะได้ลงคลิปแรกของวันนี้แหละพี่น้อง อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนจ้า จั่งใดค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีจ้า